Hi student grade five Welcome to Learn Online นะคะ with Teacher Game วันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ หรือ Subject ไทยนะคะ วันนี้ Teacher Game จะสอนนะคะใน topic อักษรย่อนะคะ แล้วก็เครื่องหมายวรรคตอนนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเราไปดูกันว่า อักษรย่อนะคะ ดู topic แรกก่อนนะคะ อักษรย่อเนาะเด็กๆสามารถเปิดหนังสือตาม Teacher Game ได้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้าแปดนะคะ หน้าแปด หน้าเก้า แล้วก็หน้าที่สิบนะคะ แปด เก้า สิบ นะคะ หรือ page eight until ten นะคะ หน้าที่ แปด เก้า สิบ ประกอบการเรียนใน topic นี้ได้นะคะ โอเคค่ะ เข้าสู่ part แรกนะคะ part one นะคะ จะเป็นการอ่านอักษรย่อนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าอักษรย่อนี่คืออะไรนะคะ อักษรย่อก็คือตัวอักษรที่ใช้ย่อคำนะคะ หรือว่าข้อความเนี่ยให้มันสั้นลงนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงใช้อักษรย่อก็เพื่อความสะดวกนะคะ แล้วก็ความรวดเร็วในการเขียนนะคะ โดยจะมีเครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายมหัพภาค หรือที่เราคุ้นเคยกันนั่นก็คือเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ เขาจะกำหนดไว้ท้ายอักษรย่อนะคะ เมื่อมีจุดนะคะไปอยู่หลัง consonant หรือว่าพยัญชนะนะคะ นั่นหมายถึงอักษรย่อได้เลยนะคะ การอ่านอักษรย่อนะคะ เราจะต้องอ่านคำเต็มของอักษรย่อนั้นนะคะ เช่นเรามาดูกันอ่ะโอเคนะคะ เรามาดูที่คำที่หนึ่งนะคะ จะอ่านว่าอะไร
ถนน อาจารย์ โรงพยาบาล มีนาคม
อ่ะโอเค ถ้าถอถุงจุดนั่นก็คือย่อมาจากคำว่าอะไรลูก คำว่าอะไรคะ ถนนนั่นเองนะคะ ลืมหรือยังเอ่ย ลืมหรือยังคะ อักษรนำเราเพิ่งจะเรียนผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกต้องไหมคะ ถนนคืออักษรย่อใช่ไหมคะ เวลาที่เราเอามาเขียนคำอ่าน อย่าลืมเอาหอนำมาด้วยนะคะ เอาหอนำมาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สอง ออ่างจุดนะคะ ก็ย่อมาจากคำว่าอาจารย์นั่นเองนะคะ อาจารย์นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่สาม รอพอจุด รอเรือ พอพานจุด ย่อมาจากอะไรคะ โรงพยาบาลนะคะ และมีมอม้าสระอีจุด คอควายจุด ย่อมาจากอะไรลูก มีนาคมนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูกัน ทีนี้เราจะรู้ไหมคะว่า อักษรย่อเนี่ยนะคะบางคำก็จะมีหลายความหมายนะคะเวลาที่เราเนี่ยอ่านนะคะต้องดูที่ประโยคนะคะดูที่ประโยคประกอบการ ตัดสินใจว่าจะหมายถึง คำอะไรหมายถึงตัวย่อเนี่ยนะคะมาจากคำว่าอะไรนั่นเองนะคะอย่างเช่น รอรอจุดรอเรือสองตัวจุดนะคะมันสามารถใช้ได้ทั้งสองความหมายเลยนะคะอย่างเช่นความหมายที่หนึ่งก็คืออะไรลูกโรงเรียนนะคะโรงเรียนเนาะอ่ะยกตัวอย่างประโยคนะคะ รอรอจุดของฉันเลิกตอนบ่ายสามโมงเย็นแต่เวลานักเรียนอ่านต้องอ่านว่าอะไรลูกโรงเรียนของฉันเลิกตอนบ่ายสามโมงเย็นนะคะ และอีกหนึ่งความหมายนั่นก็คือ โรงแรมนะคะโรงแรมอ่ายกตัวอย่างเช่นรอรอจุดที่ครอบครัวฉันพักตอนไปหัวหินสวยสวยมากนะคะย่อมาจากโรงแรมที่ครอบครัวฉันพักตอนไปหัวหินสวยมากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสองคำนี้นักเรียนต้องตัดสินใจนะคะตัดสินใจจากการอ่านประโยคนะคะการ list sentence นั่นเองว่า ตัวย่อตัวเนี้ยจะหมายถึงอะไรนะคะย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะโอเค อ่าต่อไปเรามาดู topic ทูนะคะเรื่องที่สอง การอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะการอ่านเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรนะคะเครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายที่เราใช้เขียนประกอบตัวอักษรนะคะตัวเลขคำประโยคหรือข้อความนะคะมีอยู่หลายเครื่องหมายด้วยกันอย่างเช่น เครื่องหมายที่หนึ่ง นะคะเราเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะคะโดยจะมีวิธีการอ่านคำที่มีเครื่องหมายวงเล็บนะคะว่าวงเล็บเปิดนะคะอ่านคำในข้อความในวงเล็บแล้วก็วงเล็บปิดยกตัวอย่างเช่น พระสุนทรโวหารนะคะแล้วก็มีวงเล็บเปิดผู้มีวงเล็บปิดนะคะเวลาที่เราอ่านเราต้องอ่านว่าพระสุนทรโวหารวงเล็บเปิดผู้ วงเล็บปิดนั่นเองนะคะอ่ะดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ดอกไม้เอ่อ sorry ค่ะดอกกุหลาบมอนนะคะ ดอกยี่สุนนะคะอ่านว่า ดอกกุหลาบมอนวงเล็บเปิดดอกยี่สุนวงเล็บปิดนั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่าง ของการอ่านเครื่องหมายวงเล็บนะคะต่อไปเราไปดูเครื่องหมายที่สองกันบ้าง เครื่องหมายที่สองคือเครื่องหมายอัญประกาศนะคะหรือเราจะคุ้นเคยกันในเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมายคำพูดนะคะทีนี้ เขาก็จะมีวิธีการอ่านคำนะคะการอ่านคำที่มีเครื่องหมายอัญประกาศให้นักเรียนอ่านว่าในเครื่องหมายคำพูดนะคะอ่านคำหรือข้อความนั้นนะคะอย่างเช่น เขาบอกกับแม่ว่าแม่ครับผมอยากไปทะเลอ่าอันนี้นักเรียนจะอ่าน ได้อย่างไรนะคะก็อ่านว่าเขาบอกกับแม่ว่าในเครื่องหมายคำพูดแม่ครับผมอยากไปทะเล นะคะและนะคะและอีกหนึ่งเซนเทนส์อย่างเช่น แม่ถามว่านิดไปไหนมาจ๊ะนะคะนักเรียนก็ต้องอ่านว่า แม่ถามว่าในเครื่องหมายคำพูดนะคะนิดไปไหนมาจ๊ะนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะของเครื่องหมายอัญประกาศนะคะ อ่ะเครื่องหมายที่สามเป็นเครื่องหมายไม้ยมกนะคะโดยเขาก็จะมีวิธีการอ่านคำที่มีเครื่องหมายไม้ไม้ยมกนะคะให้อ่านซ้ำคำหรือวลีที่มีเครื่องหมายไม้ยมกอยู่ด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะเราจะไม่อ่านชื่อของเครื่องหมายนะคะห้ามอ่านชื่อของเครื่องหมายนะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆอ่ามีคำว่าเด็กแล้วก็เครื่องหมายไม้ยมกนะคะแล้วก็เล่นว่าวเวลาที่นักเรียนอ่านต้องอ่านว่า เด็กเด็กเล่นว่าวนะคะซ้ำคำแรกนะคะซ้ำคำที่อยู่ข้างหน้าไม้ยมกนะคะ อ่าต่อไปค่ะ สุนัขตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็เครื่องหมายไม้ยมกเราจะอ่านว่าอะไรนะคะสุนัขตัวใหญ่มากๆนะคะ และอีกหนึ่งเซนเทนส์ค่ะ ดอกไม้ชนิดต่างแล้วก็เครื่องหมายไม้ยมกนะคะเวลาที่นักเรียนอ่านก็อ่านว่าดอกไม้ชนิดต่างๆนั่นเองนะคะอันนี้คือเครื่องหมายไม้ยมกนะให้อ่านซ้ำคำที่อยู่ด้านหน้านะคะด้านหน้าของเครื่องหมายไม้ยมกนะคะหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะไม่ต้องอ่านชื่อเครื่องหมายนะ อ่ะต่อไปเครื่องหมายที่สี่ไปยานน้อยนะคะวิธีการอ่านคำที่มีเครื่องหมายไปยานอ่ะ sorry ค่ะไปยานใหญ่นะคะก็จะมีวิธีการอ่านก็คือให้อ่านคำหรือข้อความที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายนะคะแล้วก็ตามด้วยคำว่าอะไรลูกละ หรือคำว่าและอื่นๆนะคะอย่างเช่น อ่าผักสีเขียวมีหลายชนิดเช่นแตงกวากะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะและก็มีเครื่องหมายไปยานใหญ่เวลาอ่านอ่านอย่างนี้นะคะ ผักสีเขียวมีหลายชนิดเช่นแตงกวากะหล่ำอ่า sorry ค่ะกะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะและก็เติมด้วยละ นะคะแสดงว่าจะต้องมีข้อความนั้นอีกนะคะต้องมีข้อความนั้นอีกเนาะอ่าต่อไป ประเทศไทยมีผลไม้มากมายเช่นทับทิมสับปะรดแตงโมแล้วก็ใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะเวลาที่เรียนอ่านก็ต้องอ่านว่า ประเทศไทยมีผลไม้มากมายเช่นทับทิมสับปะรดแตงแตงโมและอื่นๆนะคะใช้ได้สองชนิดนะและอื่นๆกับละนะคะห้ามอ่านชื่อเครื่องหมายนะเราจะไม่อ่านว่าไปยันใหญ่เราจะใช้ละและอื่นๆนะคะ อ่าต่อไปเครื่องหมายที่ห้านะคะ ก็คือไข่ปลาหรือว่าจุดไข่ปลานั่นเองนะคะเมื่อมีเครื่องหมายไข่ปลาหรือเครื่องหมายจุดไข่ปลานะคะตามตัวตามตัวอย่างนะคะเอ่อให้นักเรียน หยุดนะคะหยุดอ่านเล็กน้อยหยุดเล็กน้อยก่อนที่จะอ่านคำว่าละละละนะคะแล้วก็ อ่านนะคะอ่านข้อความนั้นต่อไป นะคะอย่างเช่น เกิดเป็นคนไทย ควรสามัคคีกันไว้นะคะจะมีเครื่องหมายจุดไข่ปลาระหว่าง ประโยคหน้าและประโยคด้านหลังนะคะถูกต้องไหมเวลาที่เรียนอ่านนะคะก็ต้องเป็นเกิดเป็นคนไทย ระระระนะคะควรสามัคคีกันไว้นะคะอันนี้นะคะก็คือตัวอย่างการอ่านเครื่องหมายวรรคตอนนะคะก็คือเครื่องหมายไข่ปลาหรือว่าจุดไข่ปลานั่นเองนะคะ โอเคนะคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนนะคะการเรียนออนไลน์นะคะเรื่องของอักษรย่อและก็เครื่องหมายวรรคตอนนะคะนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากหนังสือเรียนหลักภาษานะคะหนังสือเรียนหลักภาษาที่หน้าแปด เก้า สิบได้เลยนะคะและ เด็กๆอย่าลืมนะคะไปทำใบงานนะคะไปทำใบงานท้ายเรื่องนะคะหรือใบงานที่ teacher ส่งให้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ